สวัสดีค่ะน้องจ๋า พบกับป้าธัญวัฒน์กันแล้ววันนี้ <laughs> บ่ายกว่าๆนี่ก็มาแล้วนะมาพร้อมกับความร่าเริงเบิกบานพร้อมกับเพลงเพราะๆมาให้ฟังนะคะบ่าย3 โมงกว่าๆนะคะป้าธัญวัฒน์ก็มานั่งอัดคลิปประจำเพื่อจะลง YouTube นะคะแล้วก็มาแนะนำน้องๆหลายๆอย่างในธุรกิจ TSW ในผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ป้าธัญวัฒน์กินไปแล้วมีแต่ผลตอบแทนมีแต่ผลตอบรับอย่างดีชั้นเยี่ยมนะผิวพรรณผ่องพรรณ ผิวพรรณหน้าตาเต่งตึงขึ้นสอใสขึ้นนะแล้วก็กินไปหลายๆอย่างก็หุ่นทำให้หุ่นฟิตหุ่น firm ขึ้นด้วยนะไม่อ้วนเหมือนเดิมมีส่วนมีทรงขึ้นนะ สีเทพ สีเทพสถานฟ้านะคะ สีเทพสถานฟ้า แน่นะคะ สีเทพสถานฟ้า ราชินีอาหารเสริมสีเทพสถานฟ้านะเห็นไหมคะสุดยอดเลยกินไปทำให้ผิวพรรณผ่องใส หายจากโรคภัยไข้เจ็บหลายโรคที่เป็นอยู่นะฆ่าเชื้อโรคร้ายได้ด้วยนะน้องจ๋าน้องๆที่เป็นโรคร้ายอยู่หรือเป็นเชื้อโรคร้ายอยู่ กินไปนานๆเข้าไม่เกินเดือนสองเดือนอาจจะช่วยให้หายจากโรคร้ายนั้นก็ได้ลองดูนะคะไม่เชื่อป้ากันนะป้าธัญวัฒน์เป็นเชื้อราฝังลึกมาเป็นเกือบ30 ปีป้าธัญวัฒน์ยังหายได้เลยเห็นไหมคะมันสุดยอดผลิตภัณฑ์ สีเทพสถานฟ้าราชินีอาหารเสริมนะในระบบ TSW นะน้องๆสนใจก็ทักถามเข้ามานะแล้วก็กินไปทำให้เราผิวพรรณผ่องใสทำให้เราหุ่นฟิตหุ่น firm ขึ้นนะใครไม่รักตัวเองระวังนะสามีทิ้งนะ อันนี้ก็คือฮอร์โมนผู้หญิงนะกินแล้วโอ้ทำให้กระชุ่มกระชวยกระตือรือร้นนะ <laughs> ทุกอย่างมีแต่ทุกอย่างเป็นผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่งทุกตัวเลยนะคะกินแล้วได้ผลทุกอย่าง อันนี้ก็บำรุงกระดูกบำรุงฟันบำรุงรากผมนะอันนี้ก็ ล้างสารพิษออกจากตับจากไตลำไส้เรานะนี่แหละอาจจะ นั่นแหละค่ะตัวนี้ก็ ล้างสารพิษออกจากลำกระเพาะลำไส้เรานะทำให้เรามีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ทำให้ผิวพรรณผ่องใสแล้วก็ทำให้เราหุ่นฟิตหุ่น firm ด้วยนะคะน้องจ๋าตัวนี้นะคะเนี่ยสุดยอดเลยนะคะสุดยอดอาหารเสริมนะคะมันสุดยอดจริงๆนะคะกินไปแล้วก็ทำให้เรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะผลตอบรับทุกคนกินไปดีหมดทุกคนนะชั้นหนึ่งทุกคนนะคะอย่าลืมนะแถมธุรกิจก็เป็นธุรกิจที่ทำง่ายนะคะทำง่ายแล้วก็คือผลิตภัณฑ์มันสามารถขายตัวมันเอง เมื่อเราเข้ามาทำแล้วเราก็กินใช้มันก็ทำให้เราแบบว่า ถ้าเรามี ผลตอบแทนที่ผลตอบรับที่ดีขึ้นใช่ไหมผิวพรรณหน้าตาเราหุ่นเหินเราดีขึ้นเรามันก็จะขายตัวไม่ยากเราก็จะทำให้เราแนะนำเพื่อนฝูงแบบง่ายขึ้นนะ โอเคนะคะ ธุรกิจ TSW สีเทพสถานฟ้า ราชินีแห่งอาหารเสริมของระบบ TSW ของครูสิตาพรสวรรค์ป้าแดงได้ของเรานะคะ โอเคนะคะ ป้าธัญวัฒน์เชิญชวนน้องๆนะ สอบถามเข้ามาได้นะ โอเคจ้า อย่าลืมนะคะ น้องจ๋าถ้าคิดจะทำธุรกิจที่ตอบโจทย์บนหน้า Facebook ทำไลน์ Instagram หรือ YouTube ก็คือธุรกิจ TSW ค่าตอบแทนครูเราก็ให้เยอะด้วยนะ ผลิตภัณฑ์ก็เป็นผลิตภัณฑ์ชั้นหนึ่ง เพราะครูของเรามีโรงงานผลิตเองนะ ครูของเรามีโรงงานผลิตอาหารเสริมเองทุกตัวนะ เพราะนั้นก็เลยชั้นหนึ่งทุกตัวนะ โอเคนะคะ คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ
I won't turn.